โอบนิธิ โป๊แล้ว ไปเที่ยวทะเลไม่เหงาเห็นนะมีเงาอีกคนสะท้อนบนแว่น ถึงแม้ภาพคู่จะยังไม่มาแต่ก็มีโมเมนต์ดีต่อใจมาทำให้แฟนคลับที่ทั้งลุ้นทั้งเชียร์ยิ้มได้ตลอดตลอดสำหรับคู่ของโอบนิธิวิวัฒนวรางค์และปรางกันนั้นรันวงขจรไกลที่กำลังอยู่ในสเต็ปค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ แถมล่าสุดฝ่ายชายก็ยังได้ทำให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม OABNITHI ต้องเกิดมีอาการเอ๊ะ พร้อมกันโดยมิได้นัดหมายเมื่อภาพถ่ายอวดออร่าความหล่อริมชายหาดที่เจ้าตัวตั้งใจนำมาเสิร์ฟให้ได้หายคิดถึงนั้นดันถูกโฟกัสผิดจุดเข้าอย่างจังเพราะเงาของสาวเสื้อสีขาวที่สะท้อนกับกระจกของแว่นตาแบบเต็มเฟรม จนเป็นเหตุให้ทุกคนถึงกับต้องรีบเปิดวับเข้าไปส่องอินสตาแกรมเลเดียแพรงของฝ่ายหญิง ซึ่งก็ปรากฏว่าโปเชปรางกันนั้นรันโพสต์ภาพถ่ายโลเคชั่นริมหาดเหมือนกันเลยด้วย งานนี้ทำเอาบรรยากาศในช่องคอมเมนต์คึกคักหนักมากเพราะทุกข้อความที่ถูกส่งตรงมาถึงโอบปรางล้วนแล้วแต่เป็นคำแซวจากแฟนๆที่จ้องจับตารอส่องความหวานของทั้งคู่แบบติดขอบจอนั่นเอง อี ซูมแว่นนนนคนในแว่นเขาสวยจริงๆนะเนี่ย เห็นเงาในตาฉันไหม โอเคได้รูปคู่ละ ภายใต้เงาในแว่นตานั้น ฉันเห็นผลในแว่นเธอจ้ะ ซูมแว่นชัดๆแล้วววถือว่าลงรูปคู่โอเคก็ดัก และอื่นๆ